กองทัพอาระกันซึ่งเป็นในหนึ่งในกลุ่มติดอาวุธต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมานั้นประกาศควบคุมพื้นที่ชายแดนเมียนมาด้านติดกับบังคลาเทศไว้ได้ทั้งหมดแล้วนะครับในการควบคุมชายแดนเมียนมาด้านที่ติดกับบังคลาเทศซึ่งมีความยาว สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรได้อย่างสมบูรณ์และถือเป็นความก้าวหน้าสำคัญในการพยายามปกครองตนเองในพื้นที่ดังกล่าวทั้งนี้รัฐบาลทหารเมียนมายังไม่ได้ออกมายอมรับหรือว่าปฏิเสธคำกล่าวอ้างของกองทัพอาระกันกองทัพอาระกันเองก็ถูกกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยึดเมืองบูติดองในกลางเดือนพฤษภาคมซึ่งถูกกล่าวหาว่าบังคับให้ชาวโรฮิงญาประมาณ สองแสน คนออกจากพื้นที่จากนั้นวางเพลิงเผาอาคารส่วนใหญ่ กับบ้านเราหน่อยแล้วกันนะครับสถานการณ์ในเมียนมาล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่ากองทัพอาระกันซึ่งเป็นในหนึ่งในกลุ่มติดอาวุธต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมานั้นประกาศควบคุมพื้นที่ชายแดนเมียนมาด้านติดกับบังคลาเทศไว้ได้ทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งกองทัพอาระกันนั้นเนี่ยครับได้ประสบความสำเร็จนะครับ ในการควบคุมชายแดนเมียนมาด้านที่ติดกับบังคลาเทศซึ่งมีความยาว สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรได้อย่างสมบูรณ์ทำให้กลุ่มนั้นสามารถควบคุมพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐยะไข่ได้สำเร็จและถือเป็นความก้าวหน้าสำคัญในการพยายามปกครองตนเองในพื้นที่ดังกล่าวสำหรับรัฐยะไข่นั้นเป็นหนึ่งในจุดศูนย์กลางของสงครามกลางเมืองทั่วประเทศเมียนมาที่ดำเนินการนับตั้งแต่มีการรัฐประหารนะครับ ข่ายทุคาโฆษกของกองทัพอาระกันก็บอกว่ากลุ่มของเขายึดฐานทัพที่เหลืออยู่แห่งสุดท้ายในเมืองหม่องดอได้สำเร็จเมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมาโดยสามารถจับกุมพลจัตวาทูเรนตุนผู้บัญชาการฐานทัพดังกล่าวได้ขณะพยายามหลบหนีทั้งนี้รัฐบาลทหารเมียนมายังไม่ได้ออกมายอมรับหรือว่าปฏิเสธคำกล่าวอ้างของกองทัพอาระกันแต่ว่าเมืองหม่องดอนั้นเป็นเป้าหมายการโจมตีของกองทัพอาระกันมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนโดยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทัพอาระกันนั้นเข้ายึดครองเมือง สิบเอ็ด แห่งจากทั้งหมด สิบเจ็ด เมืองในรัฐยะไข่รวมถึงเมืองหนึ่งในรัฐชินที่อยู่ใกล้เคียงยึดฐานทัพทหารได้มากกว่า สามสิบ แห่งยกเว้นฐานทัพทางตะวันตกซึ่งควบคุมยะไข่และพื้นที่ทางตอนใต้ของรัฐชินที่อยู่ใกล้เคียงกันรวมถึงน่านน้ำอาณาเขตของประเทศในอ่าวเบงกอลสำหรับพรมแดนระหว่างเมียนมาและบังกลาเทศนั้นทอดยาวดินแดนทางบกไปจนถึงแม่น้ำนาฟและชายฝั่งในอ่าวเบงกอลกองทัพอาระกันกล่าวเมื่อวันที่แปดว่าได้สั่งระงับการขนส่งข้ามแม่น้ำนาฟเนื่องจากตำรวจและชาวมุสลิมในพื้นที่สังกัดกองทัพกำลังพยายามหลบหนีโดยเรือไปยังบังกลาเทศและก็ในช่วงสงครามที่ผ่านมากองทัพอาระกันเองก็ถูกกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยึดเมืองบูติดองในกลางเดือนพฤษภาคมซึ่งถูกกล่าวหาว่าบังคับให้ชาวโรฮิงญาประมาณ สองแสน คนออกจากพื้นที่จากนั้นวางเพลิงเผาอาคารส่วนใหญ่นอกจากนี้ยังถูกกล่าวหาว่าโจมตีพลเรือนโรฮิงญาที่หลบหนีการสู้รบในเมืองหม่องดอในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาอีกด้วยครับ
ค่ะคุณผู้ชมนะคะไปติดตามความคืบหน้านะอาการป่วยของผู้นำบราซิลกันหน่อยนะคะนับตั้งแต่ที่เขามีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงแล้วก็เข้ารับการรักษา ที่โรงพยาบาลเนี่ยพบว่ามีเลือดออกในสมอง ล่าสุดนี้ก็มีการส่งตัวนะคะเพื่อที่จะไปทำการผ่าตัดดูดเลือดที่ข้างออก ล่าสุดทางด้านของทีมแพทย์เนี่ยบอกว่ากระบวนการในการรักษานั้นประสบความสำเร็จด้วยดี ส่วนอาการเลือดออกของผู้นำบราซิลก็คือลูลาดาซิลวาเนี่ยมีสาเหตุมาจากการที่ตัวของผู้นำบราซิลนั้นลื่นล้มในห้องอาบน้ำแต่ยืนยันว่าไม่ได้มีอาการบาดเจ็บทางสมองแต่อย่างใด แล้วก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงหลังจากการผ่าตัดด้วยนะคะแต่คงต้องใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์ที่จะสามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติค่ะตอนนี้มันมีเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรหรือว่าการห้ามในการนำสินค้าเข้ามาในสหรัฐอเมริกา
ครับ
รวมไปถึงนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ที่มีการประกาศด้วยก็ทำให้ผู้นำของจีนออกมาเตือนโดนัลด์ทรัมป์นะคะว่าถ้าเกิดทำแบบนี้เนี่ยที่สุดแล้วมันจะเกิดปัญหาเศรษฐกิจทั้งสองประเทศ ล่าสุดนี้เนี่ยสีจิ้นผิงเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าสงครามรีดภาษี สงครามการค้า แล้วก็สงครามเทคโนโลยีณวันนี้เองเนี่ยมันสวนทางกับแนวโน้มกฎหมายทางเศรษฐกิจและที่สุดจะไม่มีผู้ชนะไม่ว่าจะเป็นการปิดกั้นลานบ้านการกำหนดเพดานที่มันสูงลิ่วการแยกแล้วก็ทำลายห่วงโซ่อุปทานไม่เป็นประโยชน์กับใครเลยไม่ว่าจะจีนหรือว่าสหรัฐแล้วจีนก็เชื่อเสมอว่าถ้าจีนดีโลกก็ดีด้วยเมื่อโลกดีจีนก็ดียิ่งขึ้นไปอีก ขณะที่แจ็ค ซัลลิแวนค่ะที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐเคยนำคำพูดประเด็นเรื่องนี้เนี่ยมาพูดแล้วก็มองว่าการจำกัดยุทธศาสตร์ที่จะเปิดให้การค้าส่วนใหญ่กับจีนนั้นดำเนินเป็นดำเนินไปเนี่ยตามปกติแต่ว่าจะมีการกำหนดข้อจำกัดกับสินค้าบางประเภทโดยเฉพาะเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งสหรัฐเชื่อว่าจะมีการนำวัตนำวัสดุตรงนี้ไปใช้ทางการทหารขณะที่จีนเองก็มีการพึ่งพาการส่งออกนะกับคู่ค้ารายใหญ่อย่างสหรัฐไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจแต่จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องของการพยายามในการส่งออกสินค้าลดลงไปมากส่วนการนำเข้าก็ลดลงไปมากเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ มีความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกานั่นก็คือแคนาดานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้โดนัลด์ทรัมป์เองนั้นก็ออกมาประกาศว่าจะมีการขึ้นกำแพงภาษีไปยังแคนาดาเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะครับล่าสุดนั้นนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดก็กล่าวที่สภาหอการค้าฮาลิเฟกนะครับบอกว่าแคนาดาก็จะตอบโต้หากโดนัลด์ทรัมป์นั้นประกาศใช้ภาษีศุลกากรใหม่กับสินค้าของแคนาดาและเตือนด้วยว่าการตั้งภาษีตอบโต้เคยสำเร็จมาแล้วเมื่อครั้งที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นขึ้นภาษีเหล็กกล้าและอลูมิเนียมของแคนาดาเมื่อแปดปีก่อนเป็นครั้งแรกที่จัสตินทรูโดใช้ถ้อยคำที่แข็งกร้าวที่สุดในการส่งสัญญาณว่ารัฐบาลของเขาเตรียมการไว้เช่นกันหากโดนัลด์ทรัมป์ทำตามคำขู่เมื่อวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนจะเก็บภาษีสินค้าทุกชนิดจากแคนาดาและเม็กซิโกตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีวันแรกเว้นแต่ว่าสองประเทศเพื่อนบ้านจะดำเนินการควบคุมผู้ลักลอบข้ามชายแดนผิดกฎหมายและ เรื่องของเฟนตานิลเข้าไปในสหรัฐอเมริกาจัสตินทรูโดบอกว่าอย่าหลอกตัวเองไม่ว่าทางใดทางหนึ่งภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับสินค้าแคนาดาที่ส่งไปสหรัฐจะเป็นหายนะของเศรษฐกิจอย่างแน่นอนแต่ทรัมป์ชนะเลือกตั้งด้วยการสัญญาว่าจะทำให้ชาวอเมริกันมีชีวิตที่ดีขึ้นและก็มีราคาสินค้าที่ถูกลงซึ่งเขาคิดว่าเพื่อนบ้านทางใต้เวลานี้เริ่มตื่นขึ้นมารับรู้ความเป็นจริงแล้วว่าการเก็บภาษีกับสินค้าทุกอย่างจากแคนาดาจะทำให้ราคาสินค้าที่สหรัฐนำนำเข้านั้นเนี่ยมันแพงขึ้นเช่นเดียวกัน ผู้นำแคนาดาบอกว่าน้ำมันดิบนำเข้าของสหรัฐมาจากแคนาดา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก๊าซธรรมชาติทั้งหมดที่แคนาดาส่งออกไปที่สหรัฐชาวอเมริกันก็พึ่งพาเหล็กและอลูมิเนียมและสินค้าเกษตรหลายอย่างทั้งหมดนี้จะราคาแพงขึ้นและก็บอกว่าแคนาดานั้นกำลังสำรวจมาตรการที่เหมาะสมเพื่อตอบโต้ภาษีอย่างไม่เป็นธรรมเช่นเดียวกับการตอบโต้ภาษีเหล็กกล้าและอลูมิเนียมแคนาดาจนนำไปสู่การยกเลิกภาษีศุลกากรในครั้งที่แล้ว ทั้งนี้เนี่ยครับหลังจากที่ทรัมป์ประกาศเก็บภาษีสินค้าสองชนิด ดังกล่าวเนี่ยครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แคนาดาก็หันไปเก็บภาษีสินค้าที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองจากสหรัฐเช่นวิสกี้นะครับฮาร์เลย์เดวิสันซอสมะเขือเทศนะครับและก็สิ่งที่มุ่งให้เกิดผลกระทบทางการเมืองต่อพรรครีพับลิกันและก็เพื่อนร่วมงานของทรัมป์มากกว่าผลทางเศรษฐกิจนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดก็กล่าวด้วยว่าทรัมป์พูดแล้วก็ทำแต่หลายครั้งก็มีมูลเหตุจูงใจเรื่องอื่นซ่อนอยู่ด้วยบ่อยครั้งทรัมป์ชอบท้าทายผู้คนบั่นทอนคู่เจรจาสร้างความไม่แน่นอนกระทั่งหย่อนความอลหม่านเล็กน้อยเข้าไปในวิถีประชาธิปไตยและสถาบันต่างๆสำคัญที่สุดสำหรับแคนาดาคือต้องไม่ตื่นตกใจไม่เต้นตามและต้องยึดแนวทางที่ผ่านการคิดคำนวณเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อบรรลุข้อตกลงกับทรัมป์และหลีกเลี่ยงทำอันตรายแก่เศรษฐกิจของทั้งสองประเทศครับ
ยังอยู่กันที่แคนาดานะคะ ต้องบอกว่าผู้นำของแคนาดาอย่างจัสติน ทรูโดนั้นเนี่ยเรียกว่ารอดพ้นจากการลงมติไม่ไว้วางใจ นี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะที่เขาสามารถเอาชนะได้ก็คือล่าสุดนี้เนี่ยคะแนนเสียงก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียง ที่ผ่านมารัฐบาลของจัสติน ทรูโดเนี่ยตกอยู่ในความเสี่ยงต่อการถูกโค่นล้ม นับตั้งแต่พรรค เอ็น ดี พี ไปฉีกข้อตกลงรัฐบาลกับพรรคเสรีนิยมในช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา แล้วก็หัวหน้าพรรคของพรรคคอนเซอร์เวทีฟของแคนาดาเนี่ยมองว่า ในการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต้องการที่จะให้มีการจัดการเลือกตั้งก่อนกำหนด แต่ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าความพยายามในการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยถึงสองครั้ง ตั้งแต่เดือนกันยายนเดือนตุลาคม ประสบความล้มเหลวมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้จะมีการยื่นอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับข้ามไปที่ออสเตรเลียกันหน่อยแล้วกันนะครับมีการรายงานข่าวเมื่อวานนี้ครับสิบธันวาคมนั้นว่ากระทรวงกลาโหมออสเตรเลียออกแถลงการณ์ว่าเรือหลวง เอช เอ็ม เอ เอส Brisbane ทดสอบการยิงขีปนาวุธโทมาฮอคในเขตนอกชายฝั่งทางตะวันตกของสหรัฐเมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นก้าวย่างสำคัญด้านการขับเคลื่อนนโยบายความมั่นคงของออสเตรเลียนะครับขณะเดียวกันนั้นการทดสอบดังกล่าวทำให้ตอนนี้ออสเตรเลียเป็นหนึ่งในสามประเทศนอกเหนือจากสหรัฐและอังกฤษที่มีขีปนาวุธโทมาฮอคและก็ใช้งานจริงนะครับทั้งนี้รัฐบาลของออสเตรเลียประกาศเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าจะมีการจัดสรรงบประมาณกลาโหมเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียหรือว่าราวๆ สองแสนสามหมื่น แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท เพื่อยกระดับการดำเนินงานของกระทรวงกลาโหม และก็กองทัพนะครับครอบคลุมระยะเวลา สิบ ปีนับจากนี้หนึ่งในเป้าหมายสำคัญของการพัฒนาก็คือการเพิ่มจำนวนเรือรบ และก็ขยายขอบเขตอุตสาหกรรมต่อเรือให้กับกองทัพเรือออสเตรเลีย โดยกำหนดเป้าหมายเพิ่มจำนวนเรือผิวน้ำเป็น ยี่สิบหก ลำ ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยแปดสิบหก จากปัจจุบันมีอยู่ทั้งสิ้น สิบเอ็ด ลำ นอกจากนี้ออสเตรเลียมีแผนต่อเรือฟริเกตชั้นฮันเตอร์ หก ลำ เรือฟริเกตอเนกประสงค์ สิบเอ็ด ลำ และเรือฟริเกตพื้นน้ำอีก หก ลำ โดยจะมีการติดตั้งระบบขีปนาวุธโทมาฮอคบนเรือรบบางลำอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมไปที่ฟิลิปปินส์กันหน่อยนะคะเจ้าหน้าที่ของฟิลิปปินส์นั้นสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยในการค้าแร่ยูเรเนียมอย่างผิดกฎหมายได้สามรายเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งแล้วก็เป็น ผู้ชายอีกหนึ่งคนนะคะก่อนหน้านี้
Cagayan de Oro in a manhunt operation.
เนี่ยทางด้านของเจ้า
The N B I recovered from his residence radioactive materials
หน้าที่เนี่ยเขามีการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ได้รู้ว่า
of the National Bureau of Investigation and specialists from the Philippine Nuclear Research Institute wore personal protection equipment when they entered this condominium unit in Pasay City.
มีบ้าน อยู่ทั้งหมดสี่หลัง มีการเก็บแร่ที่เป็นแร่สำคัญสำคัญโดยเฉพาะแท่งโลหะ หินแล้วก็ดินดำหนึ่งร้อยกิโลกรัมซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปตรวจพบ
An entrapment operation was conducted in Cebu.
ว่ามันคือแร่ยูเรเนียม
The N B I retrieved sixty kilos of
เบื้องต้นค่ะพนักงานสอบสวนเชื่อว่าผู้ต้องสงสัย กลุ่มนี้
metals, which also tested positive for uranium.
พยายามที่จะขายแร่ให้กับสาธารณชนโดยให้ข้อมูล เท็จว่าเป็นโลหะที่
To the N B I,
มีค่าแต่จนถึงตอนนี้
suspects stored the depleted uranium in the condo for a year and they have been selling to the N B I.
แม้ว่าจะบุกไป ถึงทั้งสี่ ที่แล้วก็สามารถจับกุม ตัวผู้ต้องสงสัยได้
It's not clear where the suspects sourced the depleted uranium and how it entered the Philippines.
สามคนแล้วเนี่ย แต่ยังไม่รู้เลยว่า ที่มาที่ไป หรือว่าต้น เหตุหรือว่าต้นทางเนี่ยมัน
The N B I is coordinating with the Bureau of Customs.
มาจากตรงไหน นอกเหนือจากนี้นะคะพนักงานสอบสวนยังมีการตั้งข้อหากับบุคคลทั้งสาม
These are investigating their previous buyers.
ฐานครอบครองและค้าวัสดุพลังงานปรมาณูโดยที่ไม่รับอนุญาตบทลงโทษก็คือจำคุกเป็นเวลานานสูงสุดห้าปีด้วยกันค่ะ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ